สวัสดีประชาชนที่หลงเข้ามาดูทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tor1412 และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ลองดีแล้วกันใช้คำนี้ อยาก ท้าทายตัวเอง
โดนเลย
ลอง speedrun เกมนี้ครับ Level Devil แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยว
มีกับดักทันทีวิ่งเฉยๆวิ่งเฉยๆ
เราติดตามชมได้เลย ส่วนเป้าหมายในวันนี้ก็คือต้องทำเวลาให้น้อยกว่า 17 นาทีเพื่อสำเร็จความสำเร็จใน
จำไม่ได้
stream นั่นเอง
ด่านที่1ผ่านไปด่านนี้มีหนาม นี่จะเข้าใกล้เรานี่จะห่างออกไป ยังไม่ตาย ถูกแล้ว โอเค1 นาที พุชอันนี้พัก1 นาที 20มาอีกที Good โอเค เหรอ แก โอเค ทำเวลาทำเวลาทำเวลา ทำเวลาให้ดี ทำเวลาให้ดี โอเค โอเค
และจุดที่พลาดครั้งแรกก็เริ่มขึ้นตรงนี้นี่แหละ
เฮ้ย fuck อ๋อ ลืมหมดเลยเหรอ โห จะเสียหายไหมเนี่ย โห เสียเวลามา10กว่าวินาทีตรงนี้ โอ้ จะเป็นไรไหมนอ จะทันไหมนอ 17 นาทีได้โปรด ด่านนี้ห้ามพลาดเลยนะเนี่ย ต้องเสียเวลามาก โอเค โอเค 1 2 3 4 5 6ไว โอเค ไว ว้าวด้วยเวน โอเค สวยงาม 7 นาที โอเค เฮ้ย ไม่เป็นไรนี่ โอเคครับ
และจุดที่พลาดครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นฮะตรงนี้เหมือนจะติดเล่นไปหน่อย
สัตว์เอ้ยไม่ทัน ใจเย็น เสียเวลาไปเป็น10 วิไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเล่นเลยกู มีอีกอันหนึ่ง โอ้ยเสียเวลาไป20 วิไม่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  ระยะกระโดดพลาดอีกแล้วกู8 นาทีแล้ว8 นาทีแล้ว จะทันไหมจะทันไหม ไม่ทันแล้วล่ะโดดไม่ขึ้นอีกคือตัวกู ห่วยเป็นลม ขอร้องล่ะขอร้องล่ะ17 นาทีได้โปรดล่ะ ไวกว่าเดิมแป๊บเดียวเองนะ Flappy Bird ด่านนั้นห้ามพลาดเสียเวลามาก ด่านนี้ด้วยมีปุ่มหลอก1 ทีทางขวามือ 9 นาที ไม่มีอะไร โอเค ด่านนี้ไม่พลาด ดีมาก ไม่เสียเวลา โอเค เป๊ะ
ด่านนี้ก็
ไม่พลาด
2ทีฮะ มีนิดหน่อย เสียเวลานิดหน่อย
สัตว์เอ้ย โดดไม่ทันเอง 2 ทีแล้วนะ 2 ที เสียเวลาตรงนี้2 ทีซะได้
ใครว่าแค่2ทีเลยหนู
อะไรของคุณล่ะ ไม่กดละเฮ้ย
พอมาถึงด่านนี้สัมผัสได้เลยว่ากล้ามเนื้อมันล้าสมองมันก็ล้ามากๆ
นิ้วกูหยุดเฉยเลย <laughs> นิ้วหยุดเองเมื่อกี้นิ้วมันหยุดเองเลย โอ้ไม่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 มีอะไรสักอย่างข้างล่าง มีอีกไหม มีรู มีอีกตัวหนึ่ง โอเค 12แล้วเหลือแค่5นาที จะทันใช่ไหม ทันใช่หรือเปล่า จะทันใช่ไหม ทันใช่หรือเปล่า แต่สปีดนะครับด้านล่างนี้ ไม่อยากให้พลาดเลย กดปุ๊บกระโดดเลยฮึบโอเค มาเร็วฮึบ ฮึบ ทันอยู่แล้วไม่มีอะไร กระตุ้นผู้เรียนเฉย โอเค เหลืออีก4นาที มันเหลือด่านนี้อีก จะมีอันยากอันหนึ่งด้วยต้องกระโดด เนี่ย มั่วเสียเวลาเฮ้ย14นาทีแล้ว ถ้านี้ไม่พลาดเรื่องจะจบไวมาก หลบ หลบ ลองงี้ หยุด1 2 3 1 2โพ หนีกลับเสร็จจบจบจบแน่
ด่านบอสและทุกคนเหลืออีก 5ด่านมาเอาใจช่วยไปด้วยกันเถอะ
ไม่มีอะไรนี้ กลับ อย่าไปสุด ไป วับกลับ ประตูหลอก ทางหลอกอีกทีนึง โอเค เป๊ะ
บอกตามตรงเลยว่า ด่านนี้ทำผม
จำได้แล้วโว้ย
เกือบจะยอมแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำไป
จำได้แล้วโว้ยไม่พลาดแล้วโว้ย หล่น ขึ้นมา ฮึบ โดดหลอกหนึ่งที โดด มีอีกหนึ่งที ฮึบ ข้ามไปเลย โอ้ย ไม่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  โอ้ย หลุดตรงนี้เอง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นยังทันยังทัน เชื่อในตัวเองสิว่า17 นาทีมันยังทัน ไม่ทันไรฮิ ทุกอย่างที่ทำมาแม่งจบ ไอสัตว์ ฮึบ ไอ้เหี้ยแค่นั้นนะ 1 2 โดด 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 16 ด่าน นาทีเดียว นาทีเดียว ห้ามพลาด ด่านนี้ห้ามพลาด ต้องเป๊ะมากๆ ไอ้เสียดายสุดท้ายมันจะไปทันได้ยังไงล่ะไอ้เบื้อกเอ้ย ทันไหมอะทันไหมอะ ด่านนี้แค่วิ่งอย่างเดียว ด่านนี้แค่วิ่งอย่างเดียว ขอแค่วิ่งอย่างเดียว 40 วิสุดท้าย 40 วิสุดท้าย ไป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  ทัน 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 17 นาทีแน่นอน ขอร้อง ขอบคุณครับ